ก็ขอสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผม พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ ลุงทองก็ได้มาถ่ายทำ บ่ได้มาไฮ่ดนเนาะครับผม หลายมื้อแล้วก็เลยลงมากะ เพิ่นมาตัดไม้ยูคาออกไปแล้วเนาะครับ นี่คือที่ของพี่ชายที่แบ่งกันเนาะครับเนาะ ที่แบ่งกันจากไฮ่ของลุงทองมานี่เนาะ ของลุงทองก็ 3 ไร่ ของพี่ชายก็ 4 ไร่กับ 3 งานเนาะครับผม ของพี่ชายคนโตเนาะครับผม เพิ่นได้ลงยูคานะครับ เพิ่นก็ตัดไปขายแล้ว ลุงทองก็บ่ได้ถามว่าได้หลายปานใดเนาะครับ ก็คงจะได้หลายอยู่เนาะครับ พื้นที่ใน 4 ไร่ แต่ราคาก็บ่ค่อยดีปีนี้ ยูคาก็อยู่ที่ 950 บาทต่อตันนะครับผม ก็ดีเนาะครับผม บ่ได้ดูแลอีหยังปานใดเนาะครับ ปลูกถิ่มไว้ <laughs> ปลูกถิ่มไว้ก็ตัดขายได้เงินเสยเนาะครับ เขาเอิ้นว่าอีหยังก็เสือนอนกินบ่ <laughs> นะครับผม คันดูแลดีๆ ก็คือสิเข้าท่าอยู่ดอกผมว่านะครับ หันมาฝั่งนี้ก็เป็นมันก้านเหลืองของลุงทองเนาะครับผมนี่ มันก้านเหลืองของลุงทอง ลุงทองก็ได้ถ่ายลงคลิปแล้วก็ได้โกยหัวให้เบิ่งแล้วนะครับ แถวนี้เพิ่นถืกไอ้ยูคาคุ้มเนาะครับ ก็เลยใบหายใบหดหมดเนาะครับผม จากนี้เพิ่นก็ตัดออกแล้ว เพิ่นก็ปลงใบขึ้นมาเนาะครับ นี่เพิ่นปลงใบขึ้นมา ที่ตัดต้นยูคาออกไปแล้ว เพิ่นก็ปลงใบเนาะครับ ฝนรินใส่น้อยๆ พี่น้อง ก็บ่พอสิโลมซ้ำดอกครับผม ก็แห้งเอินเตินอยู่คือเก่านะครับ เพิ่นก็ยังปลงดีอยู่เนาะ นี่ การถอดยอดเพิ่นก็ยังถอดได้ดีอยู่เนาะครับผม มัน 7-8 เดือนพี่น้อง ลุงทองก็เอาไว้จะทำพันธุ์ขยายต่อไปเนาะครับ พื้นที่หนึ่งงานมันนี่ ที่ลุงทองได้เคยทำถ่ายทำบอกเล่าให้พี่น้องได้ทราบก่อนหน้านั้นเนาะครับผม ลุงทองก็ได้มาโกยเบิ่งหัวแล้ว ก็หัวก็พอได้อยู่เนาะครับผม ลุงทองก็ปลูกบักมี่ไว้อยู่สามสี่ต้นพี่น้อง เพิ่นก็เป็นหน่วยเป็นลูกอยู่นะ สองลูกเพิ่น <laughs> สองลูกครับผม ต้นหนึ่งเพิ่นก็ตายเนาะครับเนาะ แต่เพิ่นเป็นหยังเพิ่นจังตาย <laughs> อยู่ทางพุ้นก็มีอยู่ต้นหนึ่งเนาะครับเนาะ ต้นขนุน ฝั่งนั้นลุงทองก็ปลูกยูคาไว้แต่หลายปีเลยล่ะครับ นี่ลุงทองบ่ได้ตัดจักเทื่อนี่ น้อยๆ นี่สามสี่กอเนาะครับผม ก็ส่งจะกู้มันออกก่อนพุ้นละ ลุงทองยังสิตัดเนาะครับผม มาฝั่งนี่ก็ยาวไปพู้นแหละครับผม นะครับผม ก็ประมาณนี้แหละครับผมพี่น้อง ก็พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ จังใดก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเนาะ โอ้ย กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตามให้ลุงทองแหน่เด้อนะครับ ลุงทองช่องน้อยๆ กำลังจะฝึกหัดใหม่เนาะครับผม ก็ขอสวัสดีครับ